เชิญเลยครับคุณลูกค้า ผักผลไม้อยู่ทางนี้นะครับ
รู้แล้วค่ะอุ้ยแม่ชอบมากเลยเนี่ยผลไม้เต็มไปหมดเลย โอ้ยผมเกลียดผลไม้กับผัก โอ้ย มัวแต่กินนะของหวานนี่แหละ ทำไมไม่กินผักผลไม้ซะมีประโยชน์จะตายไปแถมอร่อยด้วยแครอทโอ้ยก็หวานหวานอยู่นะ
ขายของเล่นครับขายของเล่นครับ ขายตัวละ ขายผมขายตัวละ150ครับขาย150 บาทนะครับ เล่เข้ามาครับเล่เข้ามาครับ
ใช่แล้ว ช่วยอุดหนุนไอ้น้องคนนี้หน่อยเข้ามาคออยู่เข้ามาคอขายร้านฉัน เลเข้ามาครับเลเข้ามาครับ มีคน เข้ามาขายในร้านฉันช่วยอุดหนุนร้านเขาหน่อยนะครับช่วยอุดหนุนร้านเขานะครับขายตัวละ150ครับขาย150 บาทครับ
โถพี่พูดแบบนี้มีแต่คนฟังรู้เรื่องไหมล่ะ คุณก็บอกว่าเสียงพี่แปลกๆเลยอ่ะ ดีอ่ะ
เดี๋ยววันนี้แม่จะไปซื้อครัวซอง จะเอาไปให้พี่นิชากับทีก้ากินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนอ่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่า
มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะจะถามพี่คนนี้ค่ะพี่ตัวเหลืองอ่ะ คุณบูลลี่ผมหรือเปล่า อ๋อไม่ได้บูลลี่ค่ะ แต่เขาก็ตัวสีเหลืองจริงๆนี่ โอ้ครัวซองอยู่ทางนี้ครับมาตามผมเลยนะครับทีก้ามา ทางนี้นะครับครัวซองขายครับขายครัวซอง อุ้ยหนูฝากกับทีก้าตรงนี้กันนะ นี่ไหนคะแม่ครัวซอง ว้าวของเล่นมีของเล่นที่ ทีก้าอยากได้อยู่ด้วย อู้แม่หนูอยากกินครัวซองจัง เดี๋ยวผมไปหยิบตะกร้ามาให้นะครับ นี่ครับตะกร้า ขอบคุณค่ะ เอากี่ชิ้นดีคะแม่ เอาไปสัก4 ชิ้นเลยเผื่อ วันพุธด้วย โอเคค่ะ โอเค เอาแม่คะทีก้าอยู่ไหนอะเอาแล้วทีก้าอยู่ไหนล่ะแม่ฝากไว้กับหนูนี่ ทีก้า ว้าว โอ้ทีก้าทำไปไหนมา ก็อยู่ตรงนี้ พี่นิชากับแม่หนูอยากได้ของเล่น
ตัวละ150เลยนะลูก
โหทีก้าพี่เคยเจอในร้านนึงอ่ะขาย20-30เอง โอ้ พี่นิชากับแม่ซื้อให้หนูหน่อย หนูอยากได้แม่
โหแพงจังเลยนะลูก150 บาทเลยนะ
แต่หนูอยากได้มากเลยหนูอยากได้ตั้งแต่ตัวแบบโอ้ยอยากได้มานานแล้วแม่
ทีก้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ทำไมอะแม่
โอเค
โอเคครับจ่ายเงินเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับ รวมทั้งหมดก็80 บาทครับ
เอานี่ค่ะ ขอบคุณครับไว้วันหลังมาอุดหนุนไม่ได้นะครับ
ทีก็อยากได้ โห คุณยายผมอยากได้ สเก็ตบอร์ดอะ จะเอาไปทำไมอ่ะหรือหลานยาย คือผมอยากเอาไปเล่นน่ะ จะเอาเวลาไหนไปเล่น หนูเป็นวัยเรียนไม่ใช่วัยเล่นแล้ว ต้องอ่านหนังสือเรียนหนังสือไม่ใช่เวลาเล่นสักหน่อย พี่บิวเราจะขายอย่างเงี้ยคนจะมาซื้อไหมอ่ะ
นี่พี่ว่านะคนอาจจะซื้อก็ได้นะ
เฮ้ยแต่พี่ คือสเก็ตบอร์ดอะไรแบบเนี้ยมันหายฮิตไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่
ใช่พี่รู้แต่อาจจะฮิตใหม่ก็ได้ถ้าเราขายไปขายมาน่ะ
โอ้มันจะไปฮิตได้ยังไงมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งฮิตช่วงหนึ่งไม่ฮิตบ้างสิพี่
เฮ้ยลองดูก่อน
นะนะนะคุณยายนะ คุณยายผมอยากได้จริงๆนะ โอ้ นี่ ยังไงหนูก็ไม่มีเวลาเล่นหรอกหลานรักของยาย หนูก็ต้องใช้เวลาไปทำอย่างอื่นอยู่ดีแหละ ผมสัญญาฮะคุณยายผมจะเล่นมันทั้งวันเลย นี่แล้วหนูเล่นไม่เป็นถ้าเกิดว่าเล่นแล้วลื่นลงมาทำยังไง โอ้ยยายนี่ตกอกตกใจโอ้โห แต่คุณยายผมอยากเล่นมานานแล้วนะ อยากเล่นตั้งปีที่แล้วแล้วอ่ะแม่ก็ไม่ซื้อให้ด้วยอะฮะ
โอ้ยไปขอแม่อีกทีสิ
ก็ยายมีเงินนี่ฮะ
โอ้ย ไม่เอาหรอกไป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 กินข้าวไปช่วยยายเข็นด้วย
โอเคครับโอ้ย แม่คะ หูคุณแม่คะ คุณแม่หนูอยากได้นูน
อันไหนลูก
หนูอยากได้นาฬิกากบอันนั้นนะคะ
โอ้ย จะเอาไปทำไมฮะ ในมือถือก็ ดูนาฬิกาได้นี่ลูก
แม่คะหนูอยากเอามาตั้งนาฬิกาปลุกหนูจะได้ไปโรงเรียนเช้าๆอะค่ะ
โอ้ย ก็ตั้งในมือถือเองก็ได้นี่
โอ้ แต่แม่รวยนะคะ
รวยแล้วไง รวยแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือเปล่าลูก คนรวยเขาไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยหรอก เก็บเงินบ้างไม่ใช่ซื้อฟุ่มเฟือยซื้อของนู่นนี่นั่นหมดเงินหมด แล้วก็ไม่มีเงินซื้อข้าวกินนะสิลูก ทีหลังนะ ลูกก็ไม่ต้องมาขอแม่ซื้อของเล่นแล้ว อยากได้รูบิกก็โหลดในแอปเอา ไม่ต้องมาขอเล่นหรอก
แต่แม่หนูอยากได้นาฬิกากบเรือนนั้นนะคะ อันนั้นน่ะ
โอ้ยตั้งเองไม่เป็นเหรอ
ก็แม่ไม่เคยสอนนะสิคะแม่ไม่สอนว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกยังไงในมือถืออ่ะหนูก็เลยทำไม่เป็นอ่ะ
โหโตป่านนี้และทำเองยังไม่เป็นอีก search หาใน YouTube เอาสิ search หาใน Google เอาเองสิ
นะคะแม่ไม่กี่บาทเอง
ก็เก็บเงินเอาเองสิถ้าจะซื้อก็ ไปกินข้าวไป ไม่อยากกินข้าวก็ไม่ต้องมานะลูก
มาค่ะ
โอ้ย เอาอะไรเลือกเลย กลับบ้านกันเถอะนะลูกมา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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วลูกกลับบ้านกันนะคะ มาที่กันตรงนี้ นั่งหนูอยากนั่งริม มานั่งตรงนี้เลย
คุณยายนั่งตรงนี้เลย คุณย่าผมเสียสละเดี๋ยวผมยืนเองก็ได้
รถไฟจะออกแล้วครับ
<laughs> โอ้อยากได้สเก็ตบอร์ดจัง อยากได้นาฬิกาจังจะได้ปลุกตอนเช้าเช้า ฉันอยากได้ของเล่นจัง เอ๊ะ นั่นแคนดี้นี่นะ เอ๊ะ นั่นแคนดี้ กับ ฮิเลน เอ้าไปนั่งทำอะไรกัน เออนั่งตรงนี้กันเลยลูก เออพวกเธอมานั่งตรงนี้กันมา ได้ อุ๊ยตรงนี้ว่างนี่นี่มานั่งเลย เออเดี๋ยวแม่ตรงนี้ จี้ นี่ พวกเธอหน้าบูดกันจังเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือฉันอยากได้ของเล่นน่ะ และพี่นิชากับแม่ก็ไม่ซื้อให้อ่ะ ส่วนฉันอยากได้สเก็ตบอร์ด ยายก็ไม่ซื้อให้ ส่วนฉันอยากได้นาฬิกากบ ฉันจะเอาไว้ตั้งปลุกนะ แต่แม่ก็ไม่ยอมซื้อให้ แม่บอกว่าให้ฉันตั้งในมือถือ แต่แม่ก็ไม่เคยสอนฉัน ฉันก็ทำไม่เป็น แม่ฉันก็บอกว่าให้ลองฝึกทำเอง search หาใน YouTube ฉันก็พิมพ์ไม่ค่อยเก่งซะด้วย น้องทีก้าจริงๆ น้องควรเรียกพวกพี่นะ ใช่ละพี่ คือ พี่แคนดี้ น้องก็อยากได้ของเล่นนั้นเหรอ น้องจะเอามาทำอะไรงั้นเหรอ คือหนูอะพี่ หนูจะเอามาเล่นน่ะพี่แล้วบางครั้งหนูเล่นน่ะ หนูก็จะพกไปโรงเรียนไปเล่นกับเพื่อนด้วยอ่ะ ของเล่นหนูก็ไม่ได้เยอะมากนะ ของเล่นหนูก็ไม่ได้เยอะมากก็แหละ พี่อยากได้สเก็ตบอร์ดอ่ะ เพราะว่าพี่จะเอามาเล่นน่ะ พี่เห็นเพื่อนพี่มีกันเต็มไปหมดเลย พี่จะไปเล่นที่โรงเรียนแต่ยายพี่ก็ไม่ยอมซื้อให้อ่ะ พี่ก็เคยไปขอแม่ซื้อแม่ก็ไม่ยอมซื้อให้เหมือนกันอ่ะ นี่ แคนดี้แล้วก็น้องทีก้า ถ้าเกิดว่าเซนต้า มีจริงแล้วก็คงดีแหละนะ ใช่ใช่ พี่เฮเลนหนูก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าซานตาคลอสมีจริงก็คงดีแหละนะ ซานตาคลอสก็จะมีของขวัญมาเยอะๆเลย แล้วก็เอามาแจกผู้คน เฮ้ยชิก้าอยากให้มันมีแบบนั้นจริงๆบ้างจังเลยอ่ะ นี่พวกเธอ แล้วก็น้อง พี่ว่านะ ซานตาคลอสอาจจะมีจริงก็ได้ รู้ได้ยังไงล่ะ ใครๆก็บอกว่าไม่มีจริง ใครๆบางคนก็บอกว่าอาจจะมีจริง ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ เออพี่แคนดี้แม่พี่รวยไม่ใช่หรอ ทำไมแม่พี่ไม่ซื้อให้ ก็พี่บอกไปแล้วไงว่าแม่พี่จะให้ใช้ในมือถือ แม่พี่บอกว่า คือแบบ ไม่ให้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะแต่ว่าแม่ก็ไม่เคยสอนฉันเลยอะว่าตั้งนาฬิกาปลุกในโทรศัพท์ยังไงอะ ชีก้าก็ทำไม่เป็นเหมือนกันอะ
โฮโห หวัดดี ฮะ โอ้คุณ หวัดดีฉันคือซานตาคลอส ฉันขอเอานาฬิกาเรือนกบหน่อย ได้ครับ ห่อกล่องของขวัญด้วย ไม่เอาลายนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ฮิฮิฮิ ไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะครับ ได้ครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะมาอุดหนุนใหม่นะครับ ครับ
โห พี่บิว เราจะรอถึงตอน2 ทุ่มเหรอพี่
ใช่ เผื่อจะมีลูกค้าสักบ้าง โหโหโห โหซานตาคลอส หวัดดี ขอเอาลูก แตงโม โอเคครับ ผมยังไม่บอกราคาเลยครับ ให้ไปเลย 20,000 เฮ้ยพี่เรารวยแล้ว โอ้ยยังไม่ถึงรวยหรอก เฮ้ยน้องเราจะรวยแล้ว โอ้ยพี่ยังไม่ถึงรวยหรอก อย่างน้อยเราได้ของขวัญแล้ว ไปเร็ว หวัดดี หุยซานตาคลอสซานตาคลอสเอาทำตัวเรียบร้อย ขอตัวนี่หน่อย 150โอเคพอเดี๋ยวผมให้100ไปเลยอุ้ย ไม่ถึงครับเอ้ยพูดผิด200โอ้ขอบคุณครับ กล่องของขวัญ รูปนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สีไม่สวยแฮะ ชิก้าน่าจะไม่ชอบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าเบื่อสีนี้ โอเค เอาดีกว่า นี่แหละดีแล้ว สเก็ตบอร์ดด้วย สงสัยไม่ได้ เก็บกระเป๋าเงิน โฮโฮโฮ Merry Christmas Merry Christmas โฮโฮโฮ Merry Christmas นะ โฮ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  โฮโฮโฮ Merry Christmas อยากกินเค้ก โอ้โห ดูจากบ้านนี้แล้ว บ้านนี้น่าจะชอบเทศกาลคริสต์มาสแน่เลย Merry Christmas นะ
อ๋อ คุณผู้ชมคะ คลิปนี้นะคะ มันนานแล้วอะทุกคน เดี๋ยวนิชาก็จะทำเป็นอีก EP หนึ่งนะคะ EP ที่2เนาะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะ เพราะว่าถ้านิชาลง EP 2 เมื่อไหร่ ทุกคนจะได้ดูเลย นั้นก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปติดตามอีก EP หนึ่ง EP ที่2 คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย